สวัสดีค่ะ ดีเยี่ยมแทรคเตอร์นะคะ สาขาวังสะพุงจังหวัดเลย วันนี้มีรถเข้าใหม่นะคะ เป็น นิวฮอลแลนด์ เจ็ดสิบห้า แรงนะคะ ตัวนี้เป็นรถประมาณปี หกหนึ่ง นะคะ รถใช้งานแค่ สอง ปี ตัวนี้ขายอยู่ที่ หกแสนสามหมื่น นะคะ เครื่องเดิมสีเดิมทั้งคันค่ะ ชั่วโมงทำงานตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพัน หกสิบเจ็ด ชั่วโมงนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเดิมทั้งคันค่ะ ตัวนี้เป็นราคาที่รวมหางด้วยนะคะ โอนฟรีส่งฟรีในราคานี้เลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ โทรมาถามได้เลยนะคะ ศูนย์หกสาม หกสองห้าห้า เจ็ดแปดศูนย์ แล้วก็ ศูนย์หกสาม ศูนย์ห้าศูนย์ห้า หนึ่งหนึ่งแปด นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้มา ก็ทักถามได้นะคะ รุ่นอื่นก็มีนะคะ คูโบต้า แปดสิบห้า แรง จะมี ยันมา อิซากิ แล้วก็คูโบต้านะคะ ตอนนี้มีทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะคะ รถใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ โทรมาสอบถามได้นะคะ ศูนย์หกสาม หกสองห้าห้า เจ็ดแปดศูนย์ แล้วก็ ศูนย์หกสาม ศูนย์ห้าศูนย์ห้า หนึ่งหนึ่งแปด นะคะ ดีเยี่ยมแทรคเตอร์ สาขาวังสะพุงจังหวัดเลยนะคะ ของเรามีอยู่สามสาขา มีสาขาบ้านธาตุ สาขานาด้วงนะคะ แล้วก็สาขาวังสะพุง สะดวกไปสาขาไหนเข้า ไปดูรถได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ